สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะทุกคน พี่น้องพ่อแม่พี่น้องหวยลาวพัฒนามาให้ชมค่ะงวดที่แล้วออกมาแล้ว คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันยุยงส่งเสริมนะคะ งวดที่แล้วเข้าแล้วพี่น้องเนาะมาเบิ่งว่างวดนี้มันจะเข้าอีกบ่ อันนี้งวดนี้เพิ่นให้มาเนี่ยค่ะพี่น้องงวดที่เพิ่นเข้าถูกประจำตลอดชีพเลยดิพี่น้อง งวดนี้ อันนี้คือชุดเต็มนะ ชุดเต็ม เอามาแบ่งปันพี่น้อง ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ อาจารย์ดังอาจารย์แม่นเพิ่นให้มาลงนี่สูตรนี่ แต่เพิ่นไม่ได้บอกสูตรเด้อ เพิ่นให้เอามาลงไม่ต้องกลับบนอย่างเดียว ที่11มัน16ชุดประมาณวันที่11นี่ มี16ชุดค่ะทุกคน2 4 6 8 10 12 14 16คำเตือนเป็นเพียงแนวทางรัฐบาลเท่านั้นค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ได้ตัวพี่น้องได้47บนสูตร47เด้อนี่เด้อ สูตรเขา47อันนี้ชุดเต็มนะคะดูไว้เลยมี16ชุดนี่ เน้นให้ตัวเดียว เพิ่นว่าเน้นให้ตัวเดียวแต่ว่ามันมีเลขดับอยู่1 4 7เอา พี่น้องว่ามันดับบ่1ติด1กับบ่มีเห็นบ่เห็นบ่บ่มีเด้ เลขมันจะมากลับกันในตัวของมันเด้อพี่น้องเด้ออันใดที่บ่กลับเนี่ยก็คือเป็นตัวเด่น แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเอาเด้อ ทุกตัวสังเกตมันจะมาอย่างนี้เลขนะจะมากลับของมันเองถ้าตัวไหนมันไม่กลับก็คือไม่กลับเด้อ สังเกตเอา1 4 7คือเลขไม่ใช่ว่าเลขดับเลยพี่น้อง คือไม่มา ไม่ใช่ว่าดับ1แล้วก็ดับ4ดับ7นี่พี่น้องแต้ม แต้มแต้ม ดับนะ ดับ1ดับ4ดับ7เด้อพี่น้องเด้อ บวกกันแล้วได้1ได้4ได้7วางสันโหลดเนาะอ่ะ บวกกันแล้วได้1ได้4ได้7ดับ นี่คุณคัดมาแล้วค่ะพี่น้องบ่ได้ติดเลขดับเด้อนี่เด้อบ่ได้ติดเด้อสังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ หวยเป็นเพียงแนวทางค่ะ วันที่11ลาวพัฒนาสูตรที่เข้า47ไอ้สูตรที่ว่าเข้า สูตรที่ว่าเข้า63 36ลงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปแล้วนะ แล้วมาดูสูตรที่มันเข้านี่อีก เนี่ยดับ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 1ดับ4ดับ7ไม่ใช่ว่าดับอย่างนี้นะพี่น้องนะดับแต้มนะ ดับแต้ม นี่แต้ม1แต้ม4แต้ม7ดับแต้ม สูตรบ่คือกันเด้พี่น้องเด้อแต่ละอาจารย์นะ บวกกันแล้วได้1ได้4ได้7เนี่ย คือไม่มามีบอพี่น้องบวก1ได้บวกแล้วได้1ได้4ได้7มีไหมคะ ไม่มีเนาะไม่มี ไม่มี ลุ้นได้ค่ะลุ้นได้ สูตรอาจารย์ดังพี่น้อง เข้าทุกงวด แต่บอกว่าเป็นแนวทาง แล้วแต่ ไม่ได้ยุยงส่งเสริมนะคะมาแน่ๆเพิ่นว่า จบคลิปไว้แค่นี้แหละจ้าแคปหน้าจอได้นะคะ ลาวพัฒนาที่11พี่น้อง เด่นให้ตัวเดียว เด่นให้ตัวเดียวเด้อสูตรนี้นะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านหวยเป็นเพียงแนวทาง ดูเอาไว้เด้อทุกคน วันที่ 11วันจันทร์จ้ะ ลาวพัฒนา สูตรเข้า4 เกตนี่ สูตรเข้า4 เกตไม่รู้ว่างวดนี้จะมาหรือเปล่า แต่ว่าเขาได้ทุกงวดค่ะพี่น้องอาจารย์ดังเข้าทุกงวดให้มาลงเด้อสูตรนี้เด้อไม่ใช่ของคำปิ่นเด้อ ของคำปิ่นเข้า63เข้า63 36ของคำปิ่นมี15ชุด15หางเข้า63 36พี่น้อง นี่ดิ1 2 6 3ให้มา3เขาเตเด่นสูตรนี่3 4 6สูตรนี้บ่มาเด้อพี่น้องเด้อนี่วันที่8นี่ มันมาสูตรนี้ เด่นให้7นี่พี่น้อง7กับ8นี่ มันมา7เด่นให้7นี่แหละ เนี่ยสูตรเก่าที่เข้า68 86ละ มันเข้ามันกลับกันหันละเลขนะพี่น้อง งวดนี้เข้า4 7ลงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ขอเจ็บจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคนคลิปหน้าเจอกันไหม พูดผิดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะหวยเป็นเพียงแนวทางค่ะชอบกระจัดคัดกระพานไปก่อน ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ลาวพัฒนาจ้ะวันที่11วันจันทร์นะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ